ไม่ได้
พี่พี่ไว้ใจผมมันอะคือแต้มเราเว้ย
เอ้าแล้วกูลงไหนอ่ะ
ลงไหนก็ลงเร็ว
นี่ใครไปบ้างเดี๋ยวจะ
บางทีมึงก็ถามก็โง่นะ
นะครับ ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยมาแล้วกับผมตัวนึงผมลงไว้กับมัน
ๆตรงกูกูก็ลงไวกว่ามัน
อะไรมึงจะลงไหนมึงจะลงไหน
กับ
บ้านเล็กเหรอ
กับมึงมาลงบ้านเล็กหลังมึงบอย มัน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 หนีแล้วมันหนีแล้วมันลงบ้านเล็กหลังกับกูอะไม่มี
เดี๋ยวมีปืนคอพร้อมสกบไก่เห็นแล้ว
ลงนี้ลงนี้
แต่กูได้ปืนแล้วกูวิ่งไปปิดมันได้บอยมันอยู่บ้านมาร์คสี่สองตัวนะบอยสองตัวนะบอยเออ
เฮ้ยไม่ได้มอไซค์
แล้วปืนเคาะสโคบ
เชี่ยกูได้แบริวกูโคตรพร้อมตอนเนี้ย
แน่ ไอ้โฟกเล่นน่าจะเล่นไม่ไหวแล้วพี่โฟกอะพี่โฟกเป็นลมละเฮ้ย เสียงเดินเหรอ
แล้วเอาแบบพี่โฟเขาไม่ไปนอนที่เตียงวะ
ที่นั่นซึม
อารมณ์อารมณ์ไหนเนี่ย
อารมณ์เขาเรียกอารมณ์ dark อยู่เนี่ย
โอ้โห
เพื่อนกู dark อยู่เนี่ย
เพราะว่ารัก กูไม่มีเกาะว่ะกีนกูอยากได้เกาะว่ะ
ได้เกาะหนึ่งมาดูเก็บติดกระเป๋าไปกัน
จับมาเลยปะกูเดิน
เอาเลยเนี่ยกูวิ่งไปเอามันแล้ว
โอเคกูเดินกูเดินเดี๋ยวกูเดินไปหามึงเลย
กูเอาเลยนะ
เจ้าเลยเหรอ
เออกูได้เกาะแล้ว
โอเคโอเค กูช้านะบอย
คือที่มึงขีดนี่คือมันลงอย่างละตัวเหรอ
ก็เดี๋ยวกูขึ้นมาค้ำข้างบนก่อนเนี่ย
เออกูกำลังวิ่งไป
เดี๋ยวลงอย่างละตัว
เอาไอ้ตัวใต้ใต้นี้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปดูตัวไกลให้แต่ว่ากูจะไปถึงช้านะ
เอ๊ะ
เพราะกูอยู่ไกลมากแต่กูวิ่งอยู่
ไม่ขนามือกูหรอก
มันจะอยู่ใช่ไหมบอยหมายถึงว่าแบบมึงแบบไม่ได้เสียงรถมันเคลื่อนใช่ปะ
เฮ้ยมาแล้วมันจะมาเอากูไอ้กินมันจะมาเอากู
วิ่งอยู่ห่างนะไม่มีปืนเคาะไม่มีอะไรเลยแค่ปืนโฟนะ
ปกติมีกดไหมถ้าเป็นปืนเคาะกด
นี่นี่
เป็ดเป็ด
ไปพี่
มันนี่นี่นี่ตรงนี้เป็ดพอเห็นปะ mark สี่
เห็นพี่ทำไมอ่ะ
มันวิ่งมามันวิ่งมาเออ
มันจะเอาบอยมันจะเอาบอยสองตัวเป็ดสองตัวที่นั่นอะ
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นมอไซค์แล้วคนนึง
คือไอ้ใต้
แต่มันมีคนวิ่งมาก่อนเป็ดตรง mark สี่เลยอะ
อ่ะเดี๋ยวผมยิงใต้ตีก่อนไปเร็ว
ไอ้กินมันไปรับเพื่อนกิน
เออกูจะถึงมือนะ
เดี๋ยวเป็ด
กินนี่ตรงนี้
ไอ้ตีแตก
คือมันหนีเหรอบอย
เฮ้ยมันหายว่ะอ๋อเนี่ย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 ยังอยู่อยู่
ไกลไว้เหี้ย
ไกลไกลไอ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วไปแล้วไปแล้วไปบ้านนี้แล้วไปบ้านนี้แล้ววันเนี้ย
เฮ้ยบอยไล่ดิไล่ดิไล่ดิ
ไป
ครับบอยมาคนละไล่เนี่ย
ไอ้กินขับมาได้เรา
ออกซ้าย
ไปต่อเลยป่ะมันไปต่อเลยป่ะน่ะ
ไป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 ต่อไปไหนอะผมไม่เห็นเหมือนกัน
เอามันขับไปอ่ะเอา
เพื่อนมันตายไงสัตว์
ไปเลยอ่ะไปแล้วไปแล้วไม่กลับมา
บ้านหน้ามึงไม่เห็นวะไอ้บ้านขวามึงอ่ะกูไม่เห็นเลย
เป็ดไปซัดเพื่อนมันเนี่ย
เออผมซัดเพื่อนแบบหน้ามันแบบยู่เลย
แสดงว่าบ้านมาร์คหนึ่งน่าจะอ่อนละ
เฮ้ยโอ้โหกูเจอรถไปรถกัน
รับหน้าเพื่อนมันนี่แบบดูกับกับกับไมทีจำไม่ได้ว่าใครอ่ะ
เคเคโอ้จังหวะเฮียคนดูมองมันไม่ได้นึกว่าคนมาไอสัตว์ดูดิเดี๋ยวเรามองมา
แล้วเรามีรถแม่พี่ชาย
มีคนยืนสองอยู่
ต
อนแรกที่พี่เห็นนะแม่งอยู่ตรง mark สี่เป็ด
เอลซามีคนปะ
ผมมองมาไม่เห็นแต่ผมเห็นแต่ไอ้บ้าเนี่ยแต่ไอ้ตัวเนี้ยวิ่งอยู่
ขอบคุณมากนะครับน้องทอส
เอลซามีคนปะเพื่อน
ไม่รู้ดิเพื่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรช่างแม่งวางมือโอ้ยไก่เฮียมีคน
Microphone activated.
พวกลองอ่านการ์ตูนไหมครับผมมีการ์ตูนให้อ่านนะ
มาเอามาแบบหนังมาจูราลูกี้ราสุภา
อ่านการ์ตูนแล้วจะผ่อนคลาย
ขอบคุณดาวสิบห้าดวงจากฮิจิโตะดวงครับเอ้ยสิบดวงขอบคุณนะครับ
ว่าจะต้องฟอร์มดี
เรามีรถปะเนี่ย
มีพี่
ยังไงเต็มที่แล้ว
พี่โฟกกำลังเศร้าพี่โฟกนั่งดูเฟซทำตัวแบบเหี่ยวเฉาค่อยๆเลื่อนทีละนิดโฟกเป็นไรครับโฟกไม่คุยด้วย
เศร้าเศร้า
slow life อยู่จูริโอกู slow life
ก็เป็นสล็อต
machine
เฮ้ย ร้องเพลงเหรอวะผมลืมแล้ว
ความมืดมิดยังมีดวงดาว
เน็กซัสไม่ที่ไหนพี่
เออ ยิ่งทำให้ฉันได้เข้าใจ เตอเดเตอเตอ
มากเหรอ
เตอเตอวู้เตอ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 วู้เตอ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 วู้เตอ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 
ว่าเฮียคนดูคำว่าเฮียผมสะบัดเลยพี่
ไม่ว่าจะสิ่งใดแต่นานไปก็คงเป็นสักวัน
นาง
โอ้ยนี่ผมสื่อถึงพี่ได้เหมือนกันนะไม่รู้
เคยวิ่งตามความฝัน
แต่บางครั้งก็ต้องยืด
แค่นั้น ยิ่งทำให้ฉัน
ไปคนละต้น โอ้โห
ใครยิงอ่ะ
กินยิงใครไม่รู้พี่ ยิงรถมั้งผู้จัดการหมุนตัว เงียบไงถามมันก็ยังคงเงียบไง
เงียบ
ผมก็รถถามบอกหน่อยสิว่ารถยี่ห้ออะไรที่ยิงเมื่อกี้
ไม่ได้ยิงรถ
แต่
เงียบ
ก็เลยพี่ก็เลยพ่นเล่นอะไรอย่างเงี้ย
มาแต่เสียงขำเลย
เฮ้ยพี่เจอมอไซค์พี่เจอมอไซค์ก่อน
อ้าวบ้านกูใครฟาร์มวะ
ห้าเจ็ดเหรอครับใช่ครับ
เฮ้ยบ้านกูประตูเปิดแล้วใครฟาร์มวะ
คนพี่น่าจะคนฟาร์ม
เอ้า ฟาร์มพ่อมึงไอ้ควายมึงยิงประตูทิ้งนี่หว่า โอ้
เฮ้ยรถผ่านรถผ่านถนนพี่กิน
เฮีย ได้พี่เหรอ
เฮ้ยมันจะมาเอามอเตอร์ไซค์ผมไอ้เฮ้ยมอเตอร์ไซค์กู
มอเตอร์ไซค์เป็ดอยู่ไหน
มันเกือบน็อก
แต่ว่าเป็ด
ตัวหมาสองตัว
โอเคโอเคโอเค
คือมันเอามอเตอร์ไซค์ไปข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็จ่อล่างตัวหนึ่งกูเจาะยางก่อนเลย
พี่บอลพี่
หมดหนทางรอด
พี่พี่
เอามอเตอร์ไซค์ไปไหนแล้วมอเตอร์ไซค์ไปไหนแล้ว
มอเตอร์ไซค์อยู่มอเตอร์ไซค์อยู่ ก็มาดิก็มาดิโคตรต้าอีกแล้ว อยู่อย่างงี้พี่กินตรงเนี้ยตากมาก
โอเคเดี๋ยวบนรถไป
ไอตัวบนอะตากมากไอโบ
กูลังมาโบบนรถอยู่
อืม อืม smoke weed เหรอ smoke weed เหรอ smoke weed everyday เหรออืม smoke ด้วย
เดี๋ยวละหน้ากู เห็นกูป่าวะเนี่ย
เฮ้ยมันเฮ้ยมันมันมองพี่มามองพี่อยู่
น็อกน็อก
อือเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยโดนไปสองนัดจะน็อกละ อือ
ล็อกสองเรียบร้อย
เออมีแค่สองตัวใช่ปะ
ใช่
มีแค่สองตัว แหมคูณสี่แล้วก็แม่นเหมือนกันด้วยคนดู
ชิล
มาใส่กัน ตัวไปนอนที่เตียงไหมครับ ภาพดูง่วงแล้วนะครับ
ทีนึง
เอาพี่กินทำไปแล้วเหรอ
มาพี่ซ้ำแล้ว
อ๋อเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ให้มันมาเฮ้ยคือสติกเกอร์ของใครอ่ะ อ๋อของพี่เอกเหรอ เฮ้
อะไรวะเฮียไม่มีกิฟต์อะไรเลยอ่ะโอ้โหเอ้ยไลเวทเฮียกระโปงชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลางถนนกลางถนนขับมอเตอร์ไซค์มา
มาถึงกลัวรถไป
ได้แล้ว
อ้าว อ้าว
น็อกแบบ
เฮียอะไรวะน่ะ
เฮ้ยโอ้โหไปแล้ว อยู่ขวาอยู่ขวามันขับมาแล้ว มันขับจอบหัวมึงอะโบะ
แต่ขับมาหน้ากูเนี่ยคว่ำด้วย
ใช่เหรอ
เจ็บมากเลย
ออกซ้ายไปพี่กินมันไม่จอด
มันไม่จอดใช่ไหม
อ้าวจอดเหรอ
หมดละ
อะไรวะเฮีย
อ่า พี่กินนั่นตบผม
วันนี้ อ๋อมันไม่มีอะไรเป็ด
เหรอ
เก็บได้
เฮ้ย ผมยืมตาผมยืมตาเลยนี่
เดี๋ยวหมดแล้ว มีทั้งสี่ศพ
เอาไปเอาไป
เดี๋ยวหมดแล้ว
โอ้โหอย่าบอกนะได้ตรงเนี้ย แล้วบอกไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เอ้ยไม่พี่มีอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อโอเค
ใช่ครับใช่ครับ พี่ให้เป็ดอยู่แล้ว
ครับโอ้ยคำพูดนี้คุ้นๆเลยของพี่โฟก
ใช่
ไอ้น่ะมีมอไซค์เอ้าพี่พี่บอยมีมอไซค์ไหมน่ะไอ้รถไหมน่ะ
เออ
มีมี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอยออกโคจรไปเลยไอ้ผมดูใจปะ
มี
มีคุณสี่พี่
เออเอาทองแล้ว
ก็สามสภาพปีไหม
เออ
เอาสามเต็ม
เขาเรียกว่าสเกลไอ้สัตว์
ยางู
กูเพิ่งปั๊มยาขึ้นมาเมื่อกี้ขับรถมาชนกู
ปั๊มใหม่ดีไม่เป็นไรหรอก
เออเปิดไหวว่ะยยาว
ใช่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 เห็น
ให้กูขอด้วยแล้วกัน ขอชนด้วย
ทำไมพี่กลับครับ
ผมดูไม่รู้กูเลยเฮียสเกลไกลจัดเลยเฮีย
พ่อไปลงทุกคนแล้วเนี่ย
ใช่
กามู
กามูกามูจับปรื้อ
เฮ้ยไอ้บอยโดนไอ้บอยโดน
ได้เหรอ
เชื่อ
ยังยังยัง
อยู่ไหนพี่
ยังไม่ไม่โดน
กูเห็นมึงทำได้แล้วก็โดนไอ้เหี้ย
กลัวเลอะกลัวเลอะจำได้เลอะเฉยถ้าเตรียมพร้อมยิงนะ
คือกูหันไปไอ้เหี้ยบอยกันแบบยกตัวไอ้สัสนึกว่าโดนไอ้เหี้ย
ยากคนของกูอะ
เรายิงเฉย
ว่าไงน้องโม่เฮ้ยโม่โอ้ดีเลยจัง
พี่ผมไม่ต่างอะไรกันทั้งรอบนะตอนนี้
ดีเลยจัดเลยอ่ะ
ตั้งแต่ดี
สวัสดีครับ
รอยยิ้มแล้วหอมจากใบหน้า
อุ้ยปิกาโดมีคนยิงอยู่อีก
เอามันพี่โฟไม่ได้เป็นไรนะพี่โฟแค่ไม่เหมือนเดิมโฟไม่ได้เมา
โอ้ยเหี้ยได้อยู่เนี่ยไปประคองตัวกูได้ชนหนักกว่านี้
ใครมันยิง
สวัสดีครับ
ใครมันยิงของไอ้เปกาโดวะเนี่ย
เป็ดพี่ไปด้วยเป็ดน้ำมันหมด
จ้า
โอ้โหชัดเลยเต่าทอง
ไป
เจ๊เจ๊บอส
คือกูนี่โคตรไก่เฮียรถกระบะมาแบบคุณลุงเลยสัตว์
ผมไม่รู้มันอยู่ไหนวะพี่ชายเข้าวงดีกว่ามั้งขี้เกียจเสียเยอะเสร็จ
บอกครับสวัสดีครับ
กูดักมันขอบวงนะ
เออเต่างอยเต่างอย
ดักมันห้องน้ำเทพ
ใครมีรู้ตูด
เฮ้ยเอาเอารู้ตูดแรกเลยพี่ เราอยู่แถวนี้เดียววะ เขายิงระยะใกล้
วงเราเฉย
เอารถซะหน่อย บางอย่างรัชดาไม่ตกครับ
หมดแล้วพี่ หมดตัว
ไม่เห็นใครเลยวะเพื่อน
ที่มันยิงอยู่ตรงเปโกโดอ่ะ
เออกูดูอยู่เนี่ยไม่มีรถไม่มีรถเคลื่อนผ่านกูเลย
แล้วมันยังไม่ตายเลยเนี่ย
มันแค่วงสามเองเปล่าวงเนี้ย
เออ
โอ้สวัสดีครับ กูเจมส์ดาวอยู่ครับ
คือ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 
พี่ฝันดีครับฝันดีครับพี่จะไล่ฝันดีครับ
เป็นไงคุณตา
มง
เงียบจังครับ
มงมงแซะ
คือต้องการอยู่กับตัวเอง
แซะมงมงแซะมงแซะมงแซะมง
เฮ้ยรถขับมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว กลางถุงกลางถุง ตัวเดียวนะตัวเดียวมาไซ
เอาแต่คนเดียวพี่
มิด
เฮ้ย
มิด
ตายแล้ว
มิดมิดแซะมิดแซะมิดแซะมิด
อย่าสู้โดนทุกนัดไอ้สัตว์
รถ
เฮ้ยเป็ดมาละมาละมาละที่ไปดูมาละขับผ่านหน้ากูก็ขับเส้นโบสถ์เห็นปะรถ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
สามสามสี่คนเลย
เห็นแล้วละ
เฮ้ยขับผ่านนะกูคันนึงวะ
เฮ้ยมันไปโบสถ์มันมันอ้อมว่ะ
มันจะจุ่มวงไปเหรอวะ
กี่มันติด
คือกูดักมันกูพี่กูดัก
กูดักมาส้ม
คิดมันจะรอดอ่ะ พี่ทาง
มันขับเข้าลอสว่ะ
เออ
มายังเหรอ
มาแล้ว อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้จอดหน้ากูจอดหน้ากูมันปั๊มยามั้ง
กำลังไปช่วย
อ่าจอดอยู่แถวนั้นแหละเจอแล้วเจอแล้วเป็ดฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามตรงนี้นี่ วิ่งอยู่ เหมือนมันจะวิ่งเอา
วิ่งมาพี่อ่ะ
กูดูอยู่มันเป็นเป็นเดินมากูอ่ะกูก็รอมึงอ่ะ มันไม่เข้าไปหามึงอ่ะกูดูให้อยู่
เออ
มาแล้วแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ขับมาพี่อยู่เหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ตรงข้างล่างเลยมาต้ม
เดี๋ยวกูตาม
น้องตัวหนึ่งน้องตัวหนึ่งน้องตัวหนึ่ง
มีตัว
หน้าเต็มที่อะบอย
มีมีมีสองตัวมีสองตัว
สองสามตัวพี่ไอ้เป็ดเห็นแล้ว เป็ดยิงเจ็บ
ตรงไหน mark เลยปะ
ตรงถนนตรงถนนใช่พี่ตรงถนนตรงถนน วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โอ้เจ็บสองตัวเลยคือแบบเหมือนเหมือนตัว
มันยังจุ่มวงอยู่ปะหรือยังไง
จุ่มอยู่จุ่มอยู่พี่
ตรงรถอ่ะ ตัวละเม็ดเลยโบ ได้ปั๊มยาเสร็จละ
ชิดพี่เลยปะ
แต่ตรงที่โบยิงอ่ะ
ซ้
เพโซนพอดีเฮีย
หมดแล้ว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  ไม่คือผมแม่งไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งเมาส์ไว้พอดีกับคุณสามไอสัตว์ เหินเชีย
มุมเผลอ มองมอง
ตกไปได้บ่
มอง มอง
อยู่ในวงพี่
มองดูเธอเด
เอาไปหมิด
นผ่าน
แต่มักส้มอ่ะ พี่อ่ะ
นี่บอลเพื่อนเราไปดูหลังมา
มีคูณหกมีคูณหกมีคูณหก
เฮ้ยพี่บอลตอนนี้มีไอ้ดับด้วย
เอาเอาพี่เอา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 คุณหงเอา
นี่นี่นี่ตรงนี้
บอลตอนนี้มีไอ้ดับด้วย
มีคนเก็บไปแล้วนี่
พี่อ่ะสุดแผ่นลงเมาส์พอดี
อ่ะเนี่ยนะตรงผมด้วยนะ
อ๋อโอเค
เนี่ย
เอ็ม เค
เฮ้ยมันจะมาเกี่ยวกับผมด้วย
ไหนวะ
มันเพิ่งจอดโกดังหน้าผมเนี่ย
กำลังไหนมักมักเหลืองอ๋อหน้าเลยนะ
เออน่าจะใช่ผมได้ยินเสียง
เอารถไปไหนวะเอารถไหลรถไหล
รถไหล
กรรมการ
เฮ้ยขวามีคน
อ่า
นี่มีคนแน่ๆนะดูชัวร์ละ
ไปยาวเลยเฮียรถกู
มือไม้มันค่อยๆสั่น
อ๋อ เฮ้ยมันเตะใส่ผมแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ต้องวิ่งเอาสินะ
อ้าว
น็อกหนึ่ง
ไม่ไงยิงกูเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ไงยิงกูเหรอไม่เจอพี่กูไปดิ
หมดละ
ไม่เท่าไหร่
ตายแล้ว
ใช่ตายละ
ไปถึงบ้านเหรอ
ใช่
ไอเป็ดอะ
ตายไปพร้อมกันเลยเฮีย ใช่ไหมเนี่ย ไม่เล่นเนี่ย
กูจะเก็บ airdrop ฝากดูกระดังข้างหน้าดี
อย่างนี้ เออเออ อย่างนี้เหรอเราต้องมาดิฮะ
ไปพี่
อะไรนะ
ตรงตรงอันนี้มีอีกเมื่อกี้ผมยิงซากไปตรงเนี้ย
อืม
ข้างหน้าไฟกัน
ไกลๆไกลๆได้ยินนะได้ยินนะเฮ้ย
เออได้ยินได้ยินไกลไง
ย่อง
เฮ้ยเขานี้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 เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้นี่นี่มาแล้วมาแล้วเอาสามกู
เอ้ย ช่วยไม่ได้
กลับมาใช่ครับกลับมาแล้วครับ พี่จู่ๆก็นอนแล้ว
ให้ผมช่วยรับปะ
หน้ากูมันจะเอากู
เอาโอเคงั้นผมช่วยดีกว่า
ขับแล้วบอย
เกือบน็อกเกือบน็อกเกือบน็อก กูถอยดีกว่ากูถอย
เห็นแล้วสองตัว
กูฉีกซ้ายมา
ได้กูถอย
สองตัวสองตัวพี่บอย
กูฉีกซ้ายมา
ถอยได้กูถอยได้อุ้ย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 เกือบแล้ว
เจ็บตัวนึง
โอ้ยกูถอยได้กูถอยได้กูถอยได้
กูถึงจุด
จะน็
กูถอยได้
กูถึงจุดกูถึงจุด
อกตัวนึงจะน็อกจะน็อก
กูถอยได้โบ
เจ็บแล้วพี่พี่ผมผม save ผม save
เอาไปใช่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอา
เห็นแล้ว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 สองตัว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอากลับมาอีกรอบผมไหว
มึงเงี้ยเหรอโบ
ไม่
คนละเอา
ให้ ให้แม่งสามเลยสัตว์มาดิ
เจ็ดลูก
อ้าวค้าง
ประคองอยู่ประคองอยู่ ไม่พีคเลยว่ะพี่บอยชิดเดินซัดแม่งเลยปะ
เจ็บไหมพี่ตอนผม
อุ้ย
เดี๋ยวรอไอ้เชี่ยผมยิงก่อน
แอดดอกข้างหลังไงไปกิน
บอยสนใจอย่างอื่นบ้างเพื่อน
สองตัว
มึงชิดดิกิน
เออเฮ้ย
ถือปืนกลไปชิด
มันพีมามันพีมามันพีมา
เหมือนหัวแตกตัวนึง
ถ้ายิงมันเจ็บอ่ะแต่กูชิดเลยถ้ายิงมันเจ็บอ่ะ
เฮ้ย ทำไมมันยิงแต่กูไอ้สัตว์
เจ็บมาเดินกว่าละ
ไอ้ดอกลงข้างหลัง
กูรอก็อยู่ มันเจ็บอีกมันเจ็บอีกมันเจ็บอีก
สวยเพื่อน เออกูรู้กูรู้ไปละ
มาดิไอ้สตีน
บอกไปชิดกับพี่ได้ปะ
เก่งมากไอ้สัตว์
เกือบน็อกเกือบน็อก
มันพีกูมันพีกูจากขวาเด็ด
สามตัวสามตัว
ถ้ามีสามตัวพี่
เออเด็ดไป เด็ดไปเรื่อยๆบอก
เฮ้ยยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้อย่าเพิ่งเอามันอย่าเพิ่งเอามันยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
เออรู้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 
ชิดขวาสุดได้ป่ะพี่บอย
เออยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้หลังต้นไม้หลังต้นไม้โอ้ไม่ได้ว่ะตรงนี้กูตาย
พี่
รอแป๊บนึงกูเดี๋ยวกูให้มันเหวอเดี๋ยวกูให้มันเหวอ
ผมชิดต้นไม้มองหน่อย
ระเบิด เจ็บพี่
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บกูต้องปั๊มเลือดกูเจ็บกูเจ็บ
ปั๊มก่อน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 
มันหันลุมกูสองตัวตอนเนี้ย
ยังมีเวลายังมีเวลาเรายังมีเวลา
แป๊บนึงกิน แต่ละ ข้างบนสูงสุดโอ้มันอยู่สี่ตัวเลย นั่นแหละกินซอกซอกมันตัวหนึ่ง
ระวังระเบิดพี่ระวังระเบิด
เกือบน็อกตัวหนึ่ง
ระเบิดเรื่อยๆเลยระเบิดเรื่อยๆเลย
สองตัวบนหัวกูใกล้กูตัวนึง
กินรอดึงดึงดึงไว้ดึงไว้ให้มันเดินมากิน
หลังรถได้กู ตามไปตามไปตามไป
ไม่มีคนตามกิน
พี่กินรอพี่กินรอ
โอเค รออยู่รออยู่
พี่กินรอก่อนรอรอมันเดินหน่อยง่ายๆ
รอมันเดินออกซ้ายไปตัวหนึ่งโบ
เฮ้ยพี่ผมดูผมดูซ้ายให้ รอมันกันตบ
กินระวังขวาล่างกูดูข้างหน้ามึงได้หมดเลยมา
สมองมาแล้ว
ขาว
มาข้างหน้ามึงตัวหนึ่ง เกือบน็อกตัวหนึ่งเสื้อแดงเกือบน็อกตัวหนึ่งซ้ายมือมึงตัวหนึ่งโบ
เฮ้ยพี่ผมดูซ้ายหน่อย
เชิงไว้กินกูช่วยมึงได้กินมันแฟด
อ๋อ เย็ดลูก
ไอ้โบช่วยฉันมึงซ้ายมือโบ
ดีแล้วพี่
สองตัวชิด ตัว
ดูซ้ายให้อยู่ดูซ้ายให้อยู่
พี่พี่บอลรอให้ผม ต้องปั๊มยาก่อน
เจ็บ เออ ดูให้อยู่
ดูไว้นะพี่บอย
ขวาขวาขวา
เอาดูไว้ดูไว้
เฮ้ยกูงานหนักเลย
ได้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 สี่วิ มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
กูต้องปั๊มยานะ
พี่ปั๊มเลยผมดึงฮะ เดินจากซ้ายสุด
เชิงไว้โบมันแฟด พี่ดูอยู่ออกซ้ายตัวนึงสวย
ซ้ายน็อกซ้ายน็อก
มาโบเดี๋ยวประคองซ้ายด้วยกันสองคน
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไป
โอเคโอเค
รอก่อน เชิงไว้นะเชิงไว้นะ เชิงไว้นะ
หมดโอเคพี่มันหมดแล้วมันอยู่แค่ฝั่งขวาแล้ว
เออเนี่ยเดี๋ยวกูขึ้นไปมันต้องยิงกู
แต่พี่กิน
ไปมาเออลงอยู่
เนี่ยเดี๋ยวกูขึ้นไปมันต้องยิงกู
สอง ไป
พี่กินเอาพร้อมกันมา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 
ชิดมึง
สองตัว ถอย
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยโกดังโกดังโกดังยิง
แม่งหล่อ
ผมยิงไว้
ไอ้กดเก็บเก็บกระสุนเขียวมาเกินหน่อย
ไม่มีไม่มีไม่มีสุดเขียวเลยไม่มีสุดเขียวเลย
ไม่ได้กระสุนทองเพื่อน
โอเคโอเค
ไปแล้วไปแล้วเหรอ เจอกัน
กันน้องชาย
เจอเป็ด
เจอกันเฮ้ยไม่มีหรอพี่บอย
เออไม่กูมีกูมีสี่เอารถมันมาเอารถมันมาชนนี่เร็ว
รถมันอยู่ไหนอะ
ไม่มีไม่มีรถมันไม่มี
ขวาขวา
แป๊บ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 กูวิ่งอยู่ถ่วงไว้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 
สามจุดเดจุดเด
ถ่วงไว้
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อยู่กูว่าได้อยู่
พี่บอยผมต้องวิ่งผมถ่วงไม่ได้พี่
โอเควิ่งมาเลยกูทำให้
พี่เกมผมล็อกให้
เออมามาชิดให้
สวยพี่
ไอ้โบไอ้โบ
วิ่งได้แล้วผมวิ่งได้แล้ว
เดี๋ยววิ่งฉีกขวาขวาต่ำไอ้บอยมือประคองบนไว้เดี๋ยวกูไอ้โบ
ไม่ได้ไม่ได้กูต้องชิดกูต้องชิดกูต้องชิด
ผมต้องเล่นชุดเดียวนะผมไม่มีพี่กินดอกมือเลยดิ
มามันข้ามแล้วมันข้ามแล้วมันข้ามมันข้ามไปซ้ายแล้วมันข้ามไปนู่นแล้วมันข้ามไปนู่นแล้ว
มันหนี
ใช่มันหนีมันหนี
โอเคโอเคยังปั๊มยาได้
เฮ้ยเฮียโกดังซ้ายจะยิงกู
กูดูให้
โกดังนี้โกดังนี้โกดังนี้ mark สี่
เฮ้ยผมไปเล่นโกดังผมไปเล่นฝั่งโกดังให้ดีกว่า ล็อกขึงไว้ก่อนได้ป่ะพี่
เออสบายสบายแล้ว
ผมเล่นผมไปเล่น
ห้องน้ำหัวแตกห้องน้ำหัวแตกห้องน้ำหัวแตกหัวกูเนี่ยเอ้าโดนกูดังยิง
กูชุบเองโบกูชุบเอง
เดี๋ยวเล่นนะ
รอดรอดรอด
ชุบได้เลยป่ะไม่ต้อง smoke ป่ะ
ชุบได้ชุบได้ไม่ต้อง smoke อะไรเลยรอดไอ้เหี้ย
มันรู้แล้วผมอยู่นี่ผมดึงได้ดึงได้ผมดึงได้ผมถ่วงได้
ไอ้บอยต้องไปเตยผมว่ะ
เออรู้แล้ว
ไม่ทีเดียวพอไม่ทีเดียวพอเดี๋ยว
มันข้ามมาเป้าโบมันข้ามมาเป้า
ยังยังพี่มันติดผมมันติดผมมันข้ามไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
กูไม่รีบนะ
กีดูขวาเลย
เออ
ขวาล่าสุดอยู่ตรงนี้ mark สามคืออะไรมีคนด้วยเหรอ
mark สามคือจุดแรกตอนแรก
ตัดไปโดนแฟนผมน็อกแล้ว
มันอยู่ตรงไหนคอนเทนเนอร์ปะ
ไฟเนอร์กับหินพี่
เห็นละ
ไฟเนอร์น็อกแล้วมีระเบิดปะ
อ๋อเขาเห็นแล้วมีได้
ปาปาเข้าซอก
เจ็บเจ็บเจ็บโดนไปสองเมตร
แป๊บนึงโบ
คอนขวาตัวนึงคอนขวาตัวนึง
มึงล็อกคอนขวาไว้เออ
ล็อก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 
เมื่อกี้กูเกือบตายสัตว์
เออ
พี่ปาระเบิดโบโบล็อกซ้ายพี่โบคือล็อกคอนซ้ายอ่ะ
พี่พี่
กูชิดละ
เออกูขึ้นมาเติม
ขวาน็อก
กูขึ้นมาเติม
มีเขาซ้ายมี
กูยิงขวาให้บอยมานึง
โบล็อกไหนอยู่โบ
ล็อกซ้ายอยู่พี่ล็อกซ้ายอยู่
มีเปล่า
มีมีมีล่าสุด
มากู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 มา
เอาสิบเงินนั่นแหละ
โกดังอยู่ในโกดัง
เติมพี่ว่าผมเติม
กูนอนปั๊มเลือด
เก็บโบแป๊บ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ผมช่วยอยู่พี่เล่น
ไปไปไปกูลองซ้าย
ซ้ายเจ็บคนเจ็บโกดังกับคนเจ็บคนตัวเดิมคนน็อกเหลือโกดังเหลือโกดังประคองคนเดิม
ผมประกอบ
กูชุบ
เพื่อน
เมื่อกี้ผมเห็นมันออก โอ้ไม่ออกซ้ายจริงด้วยชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
มันเหลือสองตัวเฮียกูนึกว่ามันเหลือตัวเดียว
กูคิดว่าเหลือตัวเดียวเหมือนกัน
ไม่งั้นไม่ชุบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ผมเห็นแม่งออกซ้ายด้วยสักกำลังมันๆเลย
มึงไฟกันอ่ะกูเข้าใจตลอดเลยว่าเหลือคนสุดท้ายเมื่อกี้กูเลยบอกให้มึงชุบกูเว้ยไอ้เหี้ยเพราะว่าแม่งเล่นคอนเทนเนอร์สองตัวน็อกหนึ่งซ้ำหนึ่งแล้วมาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่หน้าโกดังไอ้สัตว์เล่นเหมือนมีสามพ่อมครบสี่เย็ดลูก
โอ้อย่างมันบัวสี่สี่อ่ะ
โอ้ยเว้ย
เก้าคิวตอนพี่กดยิงกดชิมครับกดไม่กดครับ ไม่กดไม่กด
ที่หนึ่งเหลือสี่ตัว
เออเหี้ย
ตอนที่สามเหรอเมื่อกี้
เออ
ไอ้กำลังมันมันเลยเว้ย
น้ำ
เย็ดเค